สำหรับรายวิชาผู้ประกอบการสร้างสรรค์นะคะ มีการจัดกิจกรรมอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรามองว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่ รวม Startup หลายๆ Startup อยู่ข้างในองค์กรนี้นะคะ นักศึกษาจะได้เห็นโมเดลของผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจจริงๆนะคะ กว่าจะเป็น product ขึ้นมาหนึ่ง product นะคะ จะมีการค้นคว้ามีการ research มากมายนะคะ นักศึกษาจะได้แนวคิดนะคะ รวมถึงเป็นการ inspire นักศึกษาเพื่อให้เขามีแรงบันดาลใจ แล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์จากไอเดียต่างๆ ที่วิทยากรได้มานำเสนอค่ะ
เราสอนทฤษฎีเนาะในชั้นเรียนใช่ไหมคะ แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาต้องเห็นก็คือเรื่องของอาสภาพความเป็นจริงของการ เพราะเราเป็นผู้ประกอบการใช่ไหม entrepreneurship เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ อยู่อยู่ใกล้ๆตัวเราเอง ถ้าเขาได้รู้มีไอเดียเกิดขึ้นเขาก็สามารถที่จะหาคนที่ช่วยเป็นโค้ชให้เขา ได้ทั้ง เห็นแนวทางต่างๆ ซึ่งบางทีสิ่งเหล่านี้มันสอนในชั้นเรียนอย่างเดียวไม่ได้ อันนี้ก็รู้สึกว่าการดูงานครั้งนี้ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลย ค่ะ
สิ่งที่เด็กจะได้รับไปวันนี้ก็คือเป็นแนวทางเพื่อเอาไปต่อยอดในรายวิชารวมไปถึงอาจจะไปต่อยอดในธุรกิจของเขาเล็กๆในอนาคตเขาทำธุรกิจเล็กๆแต่อาจจะขาดเงินทุนแต่ที่เนี่ยก็บอกถึงที่มาที่ไป ของแหล่งแหล่งเงินทุนด้วยรวมไปถึงแหล่งงานวิจัยต่างๆที่สามารถเอามาควบคู่รวมกับการทำธุรกิจได้อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก เพราะว่านักศึกษาได้มาเจอกับมืออาชีพจริงๆค่ะ แล้วเขาก็ได้มามาดูในสิ่งที่เราที่อยู่ถ้าอยู่แค่ในห้องเรียน แล้วก็เห็นแค่วิดีโออาจจะยังไม่พอค่ะ แล้วเขาก็ได้มีโอกาสได้มาดูของจริง ได้มาดูหลายๆงานที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ได้มีการทำแล้วก็อาจจะเป็นไอเดียให้นักศึกษาไปต่อยอด แล้วก็เกิดแรงกระเพื่อมอะค่ะที่เขาจะได้จัดหรือว่าคิดโครงการในการจะเป็นผู้ประกอบการเชิงสร้างสรรค์นะคะที่ดีขึ้น เพราะว่าถ้าสมมุติเขาไม่ได้มาเขาอาจจะตันๆเนาะคิดไม่ออก แต่ถ้าเขาได้มาเห็นไอเดียต่างๆมากมาย แล้วก็มี attitude ที่ดีว่าเราก็มีโอกาสที่จะเป็น Startup หรือคนรุ่นใหม่ที่จะขายไอเดียได้ เขาจะได้เห็นความสำคัญของงานที่เขาจะทำอะค่ะ
นักศึกษาก็จะได้ทราบโครงการต่างๆ ค่ะ ที่ทางอุทยานวิทยาศาสตร์มีให้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ อาร์ ทู เอ็ม โครงการ Business Brotherhood หรือว่า Trade Fund ค่ะ ที่นักศึกษาในสาขาต่างๆ เพียงแค่มีไอเดียค่ะ ก็สามารถมาขอทุนนำไปพัฒนาธุรกิจค่ะ ถ้านักศึกษามาเข้าร่วมโครงการก็จะได้ skill เอ่อทักษะ Design Thinking หรือว่าทักษะการ คิดไอเดียต่างๆ การทำ business model เพื่อนำไปประกอบกับการพัฒนาธุรกิจในอนาคตค่ะ หรือว่าเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook ของอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลยค่ะ
ค่ะก็คือสาขาของพวกหนูนะคะไม่ได้เรียนแค่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์คือพวกหนูเรียนเกี่ยวกับการบูรณาการความรู้มีการท่องเที่ยวเชิงท่องเที่ยวด้วยค่ะก็เลยคิดว่าในวันนี้ถ้าเผื่อในอนาคตเราทำแบบเราทำงานสายการท่องเที่ยวนั่นเนี่ยค่ะแน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือการแบบคำนวณธุรกิจอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นการจุดประกายให้พวกเรานำไปประยุกต์ใช้กับองค์ความรู้ที่เราเรียนมาค่ะ
อ่าได้ในเรื่องของความรู้ในการที่จะนำไอเดียของเราไปต่อยอดในการขอทุนเพื่อที่จะประกอบธุรกิจในอนาคตครับเป็นแนวทางที่ดีครับสำหรับผมที่จะสามารถเอาไปต่อยอดของผมเอง
อ๋อมีบ้างค่ะแล้วก็เหมือนเคยทำมาบ้างแต่ว่าเหมือนกับเรายังมีความคิดที่แบบว่ามีไอเดียแบบไม่แข็งพออะค่ะแบบว่าการทำการตลาดเราอาจจะยังไม่ดีพอแต่ว่าพอได้มาเรียนตรงนี้ก็เหมือนกับว่าสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราคิดอย่างแบบมีขั้นมีตอนมากขึ้นนะคะจากปกติที่เราคิดแบบว่าเล่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้เรียนมันก็จะมีเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นนะคะ